ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านดร.พัฒพงศ์ พงศกุลค่ะท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กราบเรียนเชิญขึ้นสู่ด้านบนเวทีแห่งนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตในการเรียนเชิญคุณณัฐ ครุฑสูตรค่ะท่านรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ดร.กฤษณะวจีไกรลาศค่ะท่านรองประธานกรรมการหอการค้าไทยค่ะ ให้เกียรติกับเราด้านบนเวทีแห่งนี้ค่ะขออนุญาตในการเรียนเชิญคุณสุพจน์ชัยวัฒน์สิริกุลค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามจำกัดค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตร่วมพูดคุยด้านบนเวทีแห่งนี้ค่ะสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะ เห็นแล้วก็ดีใจแทนคนไทยค่ะว่างานใหญ่มหาปรากฏการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งแน่นอนว่าจะเกิดความประทับใจและเกิดจากความร่วมมือด้วยใช่ไหมคะจากทั้งหลายฝั่งภาครัฐภาคเอกชนนี่คือความภาคภูมิใจของไอคอนสยามค่ะทุกท่านคะ เรื่องแรกที่เราคงจะต้อง พูดถึงแล้วก็เริ่มต้น วันนี้คือวาระสำคัญเราพูดถึงเลข7ค่ะ7 ปีแห่งการเดินทางแห่งความสำเร็จแห่งความภาคภูมิใจในฐานะ ที่เป็นแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงามและแน่นอนเป็นประสบการณ์ที่เหนือระดับนะคะวันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยการ เรียนให้ท่านคุณสุพจน์เป็นตัวแทนค่ะท่านสุพจน์เป็นตัวแทนในการแบ่งปันนะคะถึงวาระการเฉลิมฉลองความสำเร็จในครั้งนี้นะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็กราบสวัสดีนะครับ พันธมิตรทุกท่านนะครับแล้วก็ ชุมชนนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่อยู่ด้านหลัง ต้องขออนุญาตเกริ่นแบบนี้ก่อนครับว่าจริงๆเราเพิ่งเจอพี่ๆสื่อมวลชนเมื่อเร็วๆนี้นะครับเรา ได้มีการ ประกาศนะครับในเรื่องของรางวัลนะครับที่เราได้มาจาก MAPIC Award 2025 ที่ผ่านมานะครับก็ต้องถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆนะครับเป็นรางวัล ที่เราได้รับนะครับที่เป็นโครงการที่เป็น ผู้ทรงอิทธิพลในรอบ 30 ปีในวงการอสังหาริมทรัพย์ต้อง พูดว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับ
จะเป็น เทคนิคของโฟร์เนะคะเพื่อที่จะทำให้ รวบรวมเอาไม่ว่าจะเป็นเทคนิคของโดรนของพลุของไพโรนะคะเพื่อจะทำให้เกิดการแสดงที่มีความแตกต่าง นะคะทุกท่านเห็นก็จะตื่นตาตื่นใจนะคะการแสดงนี้มาจากความร่วมมือนะคะของผู้เชี่ยวชาญไทยในประเทศไทยร่วมกับ ผู้เชี่ยวชาญด้านโดรนนะคะชั้นนำระดับโลกจากประเทศจีนนะคะชื่อว่า ProStar ก็จะมาจับมือกับผู้เชี่ยวชาญไทยในการ รังสรรค์การแสดงโดรนที่พิเศษ
อย่างนี้เป็นการความร่วมมือข้ามชาติ
ใช่ค่ะก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะโดรนเนี่ย คนที่มีความชำนาญแล้วก็มีกันเพื่อ ทำการแสดงสร้างความ ประทับใจและก็ส่งมอบความสุข อีกหนึ่งอันที่ไอคอนสยามไม่เคยถอยนะคะคือการแสดงพลุรักโลก แต่ถามว่ารักโลกอย่างไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆทุกปีเราเน้นย้ำคำนี้มาตลอด
ใช่ค่ะพลุไอคอนสยามไม่เหมือนที่อื่นนะคะพลุของไอคอนสยามเนี่ยเป็นการร่วมมือกับคุณโอคุชิโยชิมาสะ ท่านเป็นเรียกว่าผู้กำกับการแสดงพลุมือรางวัลระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่น